ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวที่มี Market Cap หรือว่ามูลค่ากิจการขนาดแสนล้านเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของราคาด้วยความรวดเร็วค่ะ เราเห็นได้จากตัวอย่างของหุ้น delta ที่ณวันนี้เนี่ยความใหญ่ของกิจการอาจจะขึ้นมาเทียบเคียงปตท.หรือว่าสนามบิน AOT บ้านเราแล้วนะคะดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรต้นแบบนักลงทุนหุ้นคุณค่า ผู้ที่ออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งมุมมองสำคัญว่าการไล่ราคาของหุ้นขนาดใหญ่แบบนี้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นการ corner หุ้นนะคะ ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงหรือฟองสบู่ในตลาดหุ้นไทยได้และไม่ใช่แค่ delta อย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เราก็เห็นอีกหนึ่งตัวอย่าง bay หรือธนาคารกรุงศรีก็มีการไล่ราคาด้วยลักษณะเดียวกัน ความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการ corner หุ้นขนาดใหญ่ในตลาดหุ้นไทยตอนนี้จะจบลงอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง EP นี้ชวนดร.นิเวศน์ต้นแบบนักลงทุนหุ้นคุณค่ามาฉายภาพให้ฟังกันค่ะ อาจารย์นิเวศน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทีน่าท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้โห วันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์นิเวศน์มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาคุยแบบด่วนๆกับเรานะคะ กับสภาวะตลาดหุ้นไทยก่อนปีใหม่นะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องของโควิดระบาดรอบ2มาเนี่ย แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรหุ้นไทยได้เลยนะคะ รวมไปถึงความร้อนแรงของหุ้นใหญ่หลายๆตัวค่ะ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เราอยากให้อาจารย์นิเวศน์มาช่วยประเมินสถานการณ์ให้ฟังสักหน่อยค่ะว่า ความผิดปกติของตลาดหุ้นไทยที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันต่อไปบ้างนะคะ ต้องถามอาจารย์ก่อนค่ะว่าอาจารย์คะเราเห็นหุ้น delta นะคะ Market Cap 1 ล้านล้านบาทแล้วนะคะ
ครับ
อีกนิดนึงเนี่ยจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ
ครับครับ
อาจารย์เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ
ตั้งแต่ลงทุนมา
ก็ไม่เคยเห็นขนาดนี้นะครับคือลักษณะอาการตรงนี้ผมคิดว่าเป็นการ corner หุ้นนะฮะ
อืม
การ corner หุ้นเนี่ยคือการที่มีคนแรงซื้อเนี่ยเยอะมากเทียบกับคนที่จะขายแล้วมันก็ดันราคาขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยนะแล้วพอราคาขึ้นไปจนแบบพูดง่ายๆว่าเกินพื้นฐานไปเยอะ
อืม
แต่คนก็ยังไม่ค่อยขายกันเพราะว่าคนรู้สึกว่าหุ้นกำลังวิ่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะเพราะว่าแรงซื้อมันมากกว่าแรงขายเขาก็จะไม่ขาย
ค่ะ
บางทีคนกลับไปซื้ออีกคนใหม่ๆก็เข้ามาซื้อ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปแบบไม่มี limit เพราะว่ามันไม่มีหุ้นจะขายใช่ไหมก็
ค่ะ
bid ขึ้นไปเรื่อยๆก็กลายเป็นมหากรรมใหญ่เลยซึ่งทำให้เกิดราคาหุ้นที่ผิดปกติจากธรรมชาติไปหลายๆเท่าได้
อืม อืม
โดยที่ว่าทุกคนก็รู้แต่หุ้นก็ขึ้นไป
อืม
นะครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่แต่ก่อนก็เกิดถ้าเกิดตลอดเวลา
ค่ะ
เกิดกับหุ้นตัวเล็กหน่อยนะ
อืม
และต่อมาก็กลายเป็นหุ้นตัวกลางที่ผมเขียนบทความไปหลายบทเลยตั้งแต่ตัวเล็กๆนะฮะขึ้นไปสักพักก็ตกลงมาหุ้นตัวกลางก็ขึ้นไปจากหลักหมื่นล้านหมื่นต้นๆ 2-3 หมื่นล้านกลายเป็นแสนล้าน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ขึ้นมาเป็น10ตัวเลยบางทีนะแล้วสุดท้ายนาทีนี้ก็จากหมื่นล้านเป็นล้านล้านละ
อืม
ใช่ไหมอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนกับลูกคลื่นเป็น snowball ลงมาเรื่อยๆเพราะว่าคนที่เขาทำสำเร็จเนี่ยเงินเขาก็เยอะขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วพอเงินเยอะขึ้นเนี่ยเงินคนใหม่ก็เข้ามาเงินคนเก่าที่รู้สึกว่าเล่นแบบนี้กำไรดีก็เข้ากันมา
อืม
มันก็คือรวบรวมคนที่ความคิดแบบเดียวกันว่าก็ต้องเข้าไปเล่นหุ้นพวกนี้มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์อันนี้ขึ้นมาซึ่งเราดูแล้วมันเวลาหุ้นตัวเล็กขึ้นไปหลายๆเท่าเนี่ยคนไม่ได้คิดหรอกว่าเอ้ยที่เป็นไปได้หรือมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บางคนยังบอกว่าไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานเพราะว่าผลประกอบการมันจะดีมันจะมี
ค่ะ
story
ค่ะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นหุ้นตัวกลางที่มี story
อืม
จะมาที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะเกิดขึ้นเร็ว
ค่ะ
แล้วก็มี potential แต่เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนโลกอ่ะพูดง่ายๆบริษัทกลางๆของไทยซึ่งจริงๆไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากหรอกเป็นฝ่ายผลิตเฉยๆ
อืม ค่ะ อืม
ก็ขึ้นมาแบบนี้คือในตลาดหุ้นเนี่ยไม่ต้องถามว่าจริงหรือไม่จริง
อืม
นะไม่ต้องถามว่าจริงหรือไม่จริงเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับว่าส่งสัญญาณว่าตอนนี้มันก็จะขึ้นนะ
อืม
ถ้าคุณขึ้นช้าคุณก็ตกรถ
ค่ะ
ใช่ไหมก็ทุกคนก็เข้าไปเล่นแบบคาสิโนแล้วตอนเนี้ยนะเล่นกันแบบวันต่อวันเลยเช้าๆขึ้นมาลุ้นๆๆพอเริ่ม
อืม
take off ปุ๊บรีบแห่เข้าไป
ค่ะ
มันก็ขึ้นไปเป็น ceiling ไม่รู้กี่วันติดต่อกัน
อืม อืม
จนกระทั่งบอกว่าเดี๋ยวจะใหญ่กว่าปตท.เขาบอก so what
อืม
ตราบใดที่มันขึ้นเนี่ยเขาก็ซื้อไม่มีใครขายหรอกถ้าขายเมื่อไหร่ขายหมู
ค่ะ อา อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนาทีนี้ก็ถามว่าเป็นไงต่อไป 100% ต้องตกกลับลงมา
ค่ะ
จะตกกลับลงมาเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็ตกลงมาเท่าเดิม
ค่ะ
นะเท่าเดิม
อา
หรือต่ำกว่าเดิมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่อาจจะไม่ถึงกับต่ำกว่าเดิมเพราะว่าเขามี story ดีๆ
อืม
นี่คือหุ้นแบบอย่าง delta ซึ่งมี story
ค่ะ
ว่าจะเติบโตเร็ว
อืม
แต่กลับมาหุ้นอีกตัวหนึ่งที่กำลังตามมาละเพราะว่าอาการทุกอย่างเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คือ free float ต่ำมาก
อา
ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยคนก็เข้าไปแห่กันเข้าไปเล่นเพราะว่ามันอาการแบบเดียวกันเจ้าของไม่ขายแน่เพราะว่าเจ้าของเป็นสถาบัน
ค่ะ อืม
จะขายต้องผ่านบอร์ดผ่านอะไรรู้หมด
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่ขายเพราะเขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขาแล้วเขาก็จะขายไปทำไมสำหรับบางคนเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของนะคนที่ตัดสินใจว่าจะขายหุ้นไม่ขายหุ้นของบริษัทคนนี้ไม่ใช่เจ้าของเขาก็เป็นสถาบันเป็นบริษัทจดทะเบียน
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็ไม่ขาย
อืม
มันก็เลยแบบเดียวกับหุ้น bay ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยอาการตรงนี้เรียกว่ามันไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
อืม ค่ะ
คนที่ควบคุมก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่าไปตรวจสอบดูไม่มีความผิดมีแต่คนซื้อไม่มีใครมาแมทช์กันเองอะไรกันเอง
เออ ค่ะ
ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแต่เป็นธรรมชาติที่แบบร้อนแรงมาก
อา อืม
นะเหมือนกับนิวเคลียร์
ค่ะ
พอระเบิดปุ๊บเนี่ยมันก็จุดชนวนต่อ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 กันไปกลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์
เออ ค่ะ
แต่ถึงเวลามันก็จะระเบิดตูมแล้วก็ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
และคนที่จะขาดทุนหนักๆก็เนี่ยคนที่ซื้อตอนปลายเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
นะ นาทีเนี่ยผมคำนวณเล่นๆนะตลาดหุ้นไทยได้สร้างฟองสบู่ขึ้นมานะฟองสบู่นี่คือไม่มีจริงนะมันบางๆเป็นฟองขึ้นมา
ค่ะ อืม
ไม่ต่ำกว่าล้านล้านบาท
ค่ะ
ล้านล้านบาทเนี่ย create จากความเชื่อเกิดจากอะไรต่างๆขึ้นมาเฉยๆไม่ได้มีพื้นฐานรองรับอะไรล้านล้านบาท
ค่ะ
ประมาณสัก 5-6-7% ละของตลาดหลักทรัพย์คิดเป็นดัชนีหุ้นก็เกือบ100จุดเกือบ100จุดที่ขึ้นมาเฉยๆโดยที่ไม่มีอะไรรองรับ
ค่ะ
แล้วในที่สุดด้วยหลักการทางการลงทุนทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องลงมาเพราะว่าในระยะยาวแล้วมูลค่าของหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมถ้าผลประกอบการมันเท่านี้ไอ้มูลค่าที่ขึ้นไปมันก็จะต้องลงมาเท่าที่มันควรจะเป็นแต่มันเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เกิดแน่
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ลักษณะอย่างนี้คิดว่าไม่นานเพราะว่าผมศึกษามาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเคยเกิดแบบนี้มาแล้วและไอ้หุ้นตัวที่เกิดแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาก็เป็นอยู่ในตลาดหุ้นของประเทศใหญ่คือเยอรมันคือหุ้น
อืม ค่ะ
Volkswagen
อืม
Volkswagen เป็นหุ้นกลางๆ
อืม
อาจจะเล็กด้วยซ้ำไปอยู่ๆเนี่ยมันถูก corner ลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคือเจ้าของเนี่ยไม่ขายเจ้าของไปซื้อ
อืม
เจ้าของไปซื้อเอง
อืม
ซื้อหุ้นจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งมันก็กลายเป็น corner
ค่ะ
พอ corner ปุ๊บเนี่ยหุ้นก็ขึ้นไปไม่มีจำกัด
อืม
ก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องแตก
อืม
เพราะว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนที่แบบกำไรเยอะแยะแล้วก็ชักจะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหยุดไปนะคนจะเริ่มรู้สึกไม่เอา
ค่ะ อืม
ทุกคนเริ่มขายเริ่มขายเริ่มขายทีนี้มันจะพอคนเริ่มขายเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนจะต้องรีบกลับมาขายเพราะว่าถ้าขายช้าตายเพราะว่ามันตกลงมาจะกลายเป็นว่าคุณขายไม่ได้คุณจะตกลงมาทุกวันทุกวันวันละ
อืม
30% คุณก็เจ๊งเพราะนั้นทุกคนจะแห่ขายแล้วมันจะลงมาแบบพรวดเดียวถ้าไปดูหุ้น
อืม
Volkswagen ในปี 08 เนี่ยซึ่งกลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ค่ะ
หุ้นรถยนต์สมัยปี 08 เนี่ยไม่ใช่หุ้นที่ดีอะไรเลย
อืม
และเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วหุ้นรถยนต์ทุกตัวในโลกนี้ตกต่ำหมดแต่หุ้นตัวเนี่ย
ค่ะ
Volkswagen เนี่ยกลับไม่ตก
อืม
ใช่ไหมพอไม่ตกปั๊บคนก็ไป อย่างเงี้ยก็คือว่าไป short sell short sell short จนกระทั่งถึงวันหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยผม corner ไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
หุ้นเหลือ 6% ในขณะที่คนที่
อืม
short sell ทิ้งว่า 12%
อืม
เพราะฉะนั้น short sell พวกนี้จะกลับต้องรีบกลับไปซื้อหุ้นที่เหลือแค่ 6% แล้วที่เหลือจะซื้อไม่ได้แล้วจะต้องติดราคาหุ้นจะขึ้นเท่าไหร่คุณก็ต้องจ่ายมา
อา อืม ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ล้มละลายเพราะฉะนั้นอาการอันนี้อาจจะไม่ได้มีคนไป short sell หรอกแต่ว่าคนเนี่ยซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆถึงวันเขาจะขายทิ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็วันที่ตกลงมาแรงๆเมื่อไหร่นี่นะทุกคนจะต้องแห่ขายกันหมดแล้วมันจะตกลงมาแบบไม่กี่วันเนี่ย
อืม อืม
ผมคาดการณ์นะภายในไม่กี่วันจะตกลงมาเป็นเรียกว่ามโหฬารอะไรอย่างนี้อาจจะกลับมาใกล้ๆของเดิมภายในเวลาไม่นานนี่คือคำทำนายนะครับ
อาๆ
เดี๋ยวก็ดูกันต่อไป
รอดูกันต่อไปค่ะประเด็นก็คือว่าอย่างตัว delta เองอะค่ะอาจารย์คือหลายคนก็ไม่คิดเหมือนกันไม่คิดไม่ฝันที่น่าเชื่อว่าไม่มีนักลงทุนคนไหนคิดฝันว่า
ครับ ครับ
delta หุ้นผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จะขึ้นมาใหญ่เทียบเท่าปตทกับ
ใช่
aot ในวันนี้แต่ประเด็นก็คือการที่ทุกคนไม่ได้คิดฝันเนี่ยราคามันก็ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าวันหนึ่งอ่ะสุดท้ายมันต้องกลับไปหาพื้นฐานกิจการของมันแหละแต่วันไหนเรายังไม่รู้ประเด็นก็คือว่าการที่เราอยู่ในคลื่นแบบเนี้ยมันทำให้
ใช่ ใช่ อืมอืม ใช่ใช่ อ่า อืม
ภาพทุกอย่างมันกลายเป็นมายาไปหมดเลยค่ะอาจารย์ถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วไม่มีใครทำอะไรกับมันได้
อา
ถ้าคนเข้าไปทำอะไรกับมันเนี่ยนะสมมุตินะหน่วยงานที่ควบคุมเขาบอกว่าต้องจัดการวันนั้นน่ะหุ้นตัวนี้ก็จะถล่มเลย
ค่ะ
แต่เขากล้าทำไหมเพราะว่าคนจะบอกว่าเอ้าเฮ้ยเขาไม่ได้มีความผิดอะไรไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแล้วคุณทำแล้วเขาขาดทุนเขาซื้อที่พีคเลย
อืม อืม
ราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วตกลงมาเหลือเท่านั้นเท่านี้เนี่ยหมดตัว
ค่ะ
แล้วใครจะกล้าทำ
อืมอืม
เพราะนั้นเขาก็ไม่กล้าทำหรอกไม่มีใครกล้าทำ
อืม ค่ะ
ก็ต้องปล่อยไปเรื่อยๆ
อา
ไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะทำได้
ค่ะ
ต้องรอให้มันแตกไปเอง
อา
ซึ่งก่อนจะแตกไปเองเนี่ยมันก็ต้องถึงจุดหนึ่งว่า
อืมๆ
คนบางคนนะเริ่มกลัวแล้วว่าสูงเกินไปแล้วหนาวเกินไปแล้วแล้วกำไรเยอะพอละเริ่มขายละ
ค่ะ อา อา ค่ะ
พอเริ่มหยุดเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเริ่มตกแรงเมื่อไหร่นี่อันตรายสุดๆถ้าคนบอกว่าเปลี่ยนละตอนนี้เลิกเล่นละตัวนี้
อืม ค่ะ อืม
ไปเลย
ค่ะ
นะซึ่งจากอันนี้เนี่ยผมยังคิดว่าต่อไปเนี่ยหน่วยงานที่ควบคุมจะต้องคิดเลยว่าจะต้องแก้ปัญหาเรื่อง corner หุ้นยังไง
อืม
เพราะในตลาดหุ้นไทยเนี่ย corner เยอะมาก
ค่ะ
และ corner ง่ายมาก
อืม
มีปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิดการ corner เยอะไปหมด
ค่ะอืมอืม
เยอะไปหมด เอื้ออำนวยทุกอย่างพูดง่ายๆ
ค่ะถูกต้อง
เพราะนั้นเป็นสวรรค์ของนัก corner
ค่ะประเด็นก็คือคำถามที่จะถามอาจารย์ต่อก็คือว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปจบลงเมื่อไหร่แต่ว่าขบวนรถไฟที่มันพาเราเหาะมาไกลถึงตรงเนี้ยก็ไม่มีใครอยากลงก่อนไงอาจารย์ถูกไหมคะเพราะว่ารู้สึกว่าโหตอนที่เห็น
อืม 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 อืม
delta 300แล้วคิดว่าอ่ะพอก่อนไปก่อนอ่ะกลายเป็นขายหมูตลอดทางใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่
วันเนี้ย พอมา800แล้วอ่ะคนก็คิดว่าอ่ะถ้าคนส่วนใหญ่ยังมองว่ามีแรงขับเคลื่อนไปต่อได้งั้นอยู่ไปก่อนดีกว่าแล้วเกมในระยะยาวมันจะไปจบตรงไหนเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ้ยจะมีคนที่บอกพอและคนที่จะบอกว่าพอคือใครและเราควรต้องทำยังไงคะ
อืม อืม ใช่ อ่า ใช่ คือผมว่าเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันอะไรก็ตามเนี่ยที่มัน too good ไปแล้ว
อืม
เยอะขนาดนี้ไปแล้วคนก็จะเริ่มกลัวว่าเฮ้ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างมาสะกิดมัน
ค่ะ
หรือว่าทำอะไรกับมัน
อืม
หรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วเขาบอกว่าผมชักกลัวนะ
ค่ะ
ผมขายก่อนผมกำไรผมเก็บละเก็บเงินละ
อืมอืมอืม
เก็บเกี่ยว
ค่ะ
พอคนเริ่มเก็บเกี่ยวก็เริ่มขายพอเริ่มขายหุ้นก็ไม่วิ่งขึ้นละหรือวิ่งขึ้นน้อย
ค่ะ อืม อืม
น้อยลงน้อยลงทีนี้คนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่า tipping point
ค่ะ
tipping point นี่คืออยู่ๆเนี่ยคนก็ตัดสินใจปุ๊บเลยบอกว่าไม่เอาละ
อืม
ความมั่นใจหมดละแล้วตอนนั้นน่ะทุกคนจะแห่กันออกจากหุ้น
อืม อืม
แล้วมันจะไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนกำลังถอย
อืม
มันจะ reverse ขาขึ้นเลย
ค่ะ
ขึ้นทีละ 30% ก็ต้องลงทีละ 30% แต่มันจะหนักกว่าเพราะว่าขาลงมันหนักกว่าขาขึ้น
อืม อืม ค่ะ อา
และวันนั้นน่ะแหละเราก็จะเห็นสถานการณ์ว่าทำไมหุ้นราคาเท่านี้
อา
กลับมาที่เก่า
เดี๋ยววันนั้นเหตุผลมาเอง
ขึ้นไป 10กว่าเท่า จริงๆไม่มีเหตุผลมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเกิดการ
ค่ะ
corner มันไม่ได้มีอย่างอื่น
อืม ค่ะ
โอเคจะบอกว่าจะไปทำนู่นทำนี้จะเติบโตแต่อย่างที่ผมเรียนไปนี่เป็นหุ้น Old Economy นะไม่ New Economy คำว่า Old Economy คือพวกผู้ผลิตใช่ไหมซึ่งก็จริงๆผลิตตามสั่งด้วยคือพวกเนี้ยจริงๆแล้วโอเคถ้าดีเขาก็ได้ยอดขายเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นก็ตามมาด้วยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเพราะคุณต้องมีวัตถุดิบมีอะไรไอ้คนที่สั่งผลิตเนี่ยเขารู้แล้วว่าต้นทุนมันจะประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกำไรคุณก็มาจิ้นเท่าเดิมมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสเติบโตปีละ 20% นี่ก็เก่งสุดๆแล้ว
อืม
แต่ช่วงแรกๆอาจจะโตขึ้นไปแบบโอ้ 50% แต่โตได้แป๊บเดียวก็จะมีคนอื่นมาผลิต
ค่ะ
หรือว่าไอ้ผู้สั่งให้ผลิตก็จะจ้างคนอื่นผลิตด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะเขาก็ต้องเอากำไรเขาไอ้คนที่คิดอะเอากำไรไปแต่คนที่ผลิตเนี่ยมันก็กำไรเหมือนเดิมมาแหละ
อืม
ดีขึ้นมา
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่แบบว่าโตขึ้นมาจากบริษัทกลางๆ
อืม
ขึ้นมาเป็นใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นอันนี้มัน
อืม
impossible
ค่ะ
คนที่เล่นนาทีเนี่ยเหมือนกับเล่นคาสิโน
ค่ะ
ก็คือว่าลุ้นกันไปไง
อืม
ว่าตกลงใครจะออกก่อน
อา
ใครจะออกก่อนนะ
ค่ะเป็นเกมทายใจนะคะเป็นจิตวิทยาคือต้องทายจิตวิทยามวลชนแล้วว่ากำลังจะไปทางไหนคำถามต่อไปก็คือว่าอาจารย์ขาอย่าง delta มันเกิดขึ้นไปแล้วเราเห็นแล้วว่าโอ้โหมันชัดมากเลยตอนนี้ดูเหมือนกับถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเอ้ยเหมือนเม็ดเงินตรงนี้มันเริ่มได้ใจหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นเนี่ยวันนี้ก็ไปเกิดขึ้นกับหุ้นธนาคารกรุงศรีซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไปเลยว่า
อืม อืม อืม
character ก็ใกล้ๆกันเลย free float ต่ำ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ Market Cap
อืม อืมจ้า
200,000 กว่าล้านแต่ว่ามันมีเงินรอพร้อมจะดันอยู่อาจารย์มองว่ามันจะไปต่อยังไงเหมือนเขาจบหุ้นหนึ่งตัวหรือได้ตังค์มาแล้วมาทำหุ้นตัวใหม่แล้วเดี๋ยวจะวนต่อไปหรือเปล่ามันจะกลายเป็นวงจรแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
เออ ใช่ใช่ จริงๆหุ้นกรุงศรีเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้า ceiling นะเขาเริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์
ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยกระบวนการการ corner หุ้นเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ผมเขียนบทความเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนไปแล้วหุ้น
ค่ะ
corner แสนล้าน
อืม
นั่นคือหุ้นกลางๆที่ขึ้นมาเป็นแสนล้านเป็น10เลยเยอะแล้วทำมาหลายปีแล้วไม่ใช่เพิ่งทำแต่ทำแบบเงียบๆทำแบบไม่กระตุกกระตากค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็คนก็อะไร control กันอยู่ในกลุ่มยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าหุ้น delta เนี่ยเป็นเคสที่แบบว่ามันมีทุกเรื่องใช่ไหมมันมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆแล้วมันเริ่มต้นจากหุ้นที่ไม่ได้แพงอะไรมากเพราะมัน market cap นิดเดียวไม่เยอะผมว่าหุ้น delta เป็นเคสที่คนทำถ้ามีนะก็คือคนทำไม่ได้คิดหรอกว่าจะไปอย่างนี้
ค่ะ
เขาคิดว่าดีแน่ทำได้แน่จ้ะพอเริ่มทำปุ๊บเนี่ยมันติดตลาดมันจุดติดอุบัติเหตุจุดติดปุ๊บคนที่ทำก็อาจจะงงนะ
อืม อืม ค่ะ
คนแรกที่ทำก็เขาบอกโอ้เขาขายไปตั้งนานแล้วนะ300 เขาขายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันขึ้นไปเป็นจะเป็นพันอะไรเนี่ยอาจจะมีนะหลายคนเนี่ยที่บอกว่าโอ้โหคิดไม่ถึงนะกะว่าจะได้สักเท่าตัว2เท่าตัวขายไปอีก10เท่าตัว
อืม ค่ะ เออ
แต่ว่านาทีนี้มันเหมือนกับเอาแผนละ
ค่ะ
เอาแผนละคือคนที่เข้าไปทำนี่คือทุกคน
อืม อืม
ช่วยกันไปทำกันเองอ่ะจุ๊บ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 
ค่ะ อา
แล้วเวลาจะลงก็ลงกันเอง
อืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไงมันจะลงอย่างนี้เพราะว่าไอ้คนมือแรกอาจจะบอกเขาไปตั้งนานแล้วเขามิสไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อา
แล้วบอกไม่มีใครรวย จาก10กว่าเท่านะ
ค่ะ
ภายในเวลาไม่เดือน2เดือนเนี่ย
อา
กลายเป็น10กว่าเท่าอ่ะมันอาจจะมีน้อยมากเลยถ้าไปเช็คดูแล้วบอกไม่มีใครหรอกยกเว้นคนที่เขาไม่ขายหุ้นไง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พวกนี้สุดท้ายเขาก็ไม่ได้อะไรถ้ามันลงมาเท่าเก่าใช่ไหม
อืมอืม
อย่างพวกผู้ถือหุ้นใหญ่ถ้าเขาไม่ขายไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ดูกันไป
ค่ะ
แต่ปรากฏการณ์อย่างหุ้นกรุงศรีเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่มี
อืม
story อะไรชัดเจน
ค่ะ
story เขาก็เหมือนแบงก์ใหญ่ๆไม่มีบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวจะแบบรวยแล้วอะไรไม่มีหรอกแค่ปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอาการไปถึงได้ขนาดของ delta
อืม
ซึ่งมันไป tap กับเรื่องโควิดเรื่องกับ New Economy เรื่องกับไฮเทคอะไรจะมาไม่มี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็จะ แต่ว่าตัว delta อาจจะเป็นตัวนำ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่เพราะกรุงศรีหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยบางตัวเนี่ยจิ๋วเดียวก็ขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ที่มันเข้าข่ายถูก corner ได้มันขึ้นหมดตอนนี้ไปดูนะครับขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรไม่มีข่าวอะไรทั้งสิ้นเพราะคนเริ่มไปจับตาดูแล้วมีหุ้นตัวไหนที่เข้าข่ายบ้าง
อาอืม ค่ะ อืม
พอเข้าข่ายปุ๊บเนี่ยถ้ามีคนเล่นก็ฟึบเลย
อา
จะมาตัวเล็กตัวนั้นเอาหมดอ่ะตัวเนี้ย
ค่ะ
นะตัวกลางตัวขอให้เข้าข่ายเมื่อไหร่เอาหมด
อืมอืม
และนาทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องคุยกับเจ้าของด้วย
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยการ corner แต่ละครั้งอะผมคิดว่าต้องคุยกับเจ้าของ
อืม อืม
ต้องมั่นใจว่าเติบโตดีแน่มี story แน่แล้วคุณอยากขายนะแล้วอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันเชียร์ช่วยกันอะไรเจ้าของก็ต้องออกข่าวนู่นนี่ได้ประโยชน์ทั้งคู่
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
แล้วมันก็จะไปแบบค่อยๆไปจะเห็นว่าหลายตัว PE 5 60 70 เท่าแต่ไม่ได้มาทีเดียวนะไม่ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ เออ
ค่อยๆมาเลยนี่คือการ corner เหมือนกันใช่ไหมแต่คำถามใหญ่ที่ผมอยากจะฝากไว้ว่าแล้วเราจะหยุดปรากฏการณ์อย่างนี้ยังไง
อืม
ต่อไปราชการจะมีวิธีการไหมที่จะแบบว่าเฮ้ยถ้าเข้าข่ายหรืออะไรต้องมีวิธีการที่จะบล็อกมันเพราะว่าการสร้างตลาดหุ้นแบบนี้เนี่ยตลาดหุ้นที่มีคน
ค่ะ
corner แล้วขึ้นไปเป็นแบบนี้มันไม่ healthy นะ
อืม
มันเป็นสุขภาพที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
ในที่สุดแล้วคนจะบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยคล้ายๆบ่อน
อืม
แล้วคนที่เขาคิดมีเงินต้องการลงทุนจริงๆเขาจะไม่อยากมาเพราะว่าไม่รู้ว่าไปเจอใครจะไปเจออะไรที่มันผิดปกติ
ค่ะ อืม
นะจำเป็นต้องแก้ไขนะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ย
อา
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าภาวะถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นฟองสบู่ของการ corner หุ้นไทยเนี่ยน่าจะยังมีต่อไปอีกสักระยะเพราะว่าสภาพคล่องก็ยังดูโอ้โฮเหลือล้นเลยนะคะแล้วก็
ครับครับ ครับครับ
มันไม่ได้เกิดแค่ในหุ้นใหญ่อย่างเดียวหุ้นใหญ่เนี่ยเราเห็นได้ชัดแต่ว่าหุ้นเล็กๆกลางๆณวันนี้ถ้าลองเปิดดูมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วซึ่งอันนี้ต้องเป็นการเพิ่มความระมัดระวังสำหรับนักลงทุนเองในการที่เราจะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่
งั้นรบกวนให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้สามารถอยู่รอดได้ในภาวะที่มีปรากฏการณ์เกือบจะเป็นฟองสบู่ทั้งตลาดแบบนี้แล้วก็ส่งท้ายปีให้อยู่รอดปลอดภัยได้ค่ะอาจารย์คะ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ mentality ความคิดของเราในการเข้ามาเป็นนักลงทุน ผมเนี่ยเรายึดถือเลยว่าเฮ้ยเราจะรวยเราจะได้ผลตอบแทนดีเนี่ยบริษัทเราต้องดี
ค่ะ
ต้องดีขึ้นต้องอะไรขึ้นถ้าขึ้นไปเพราะว่ามีคนมาปั่นมาเล่นเนี่ยเราไม่เอามันต้องมีความศรัทธาในเรื่องนี้ถ้าคุณอยากจะอยู่ยาวๆแต่ว่าถ้าคนที่บอกอยากเข้ามาทำกำไรเร็วๆนู่นนี่เข้าไปเล่นกับพวกนี้โอเครอบนี้คุณก็อาจจะได้แต่การเก็งกำไรทุกคนทุกเรื่องมันก็จะมีไงวันหนึ่งคุณก็จะเจ็บเพราะว่ามันพลาดได้วันที่พลาดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้จะ success มากบางคนรวยเละเลยภายในเวลาสั้นๆแต่วันที่พลาดเนี่ยมักจะเป็นการพลาดครั้งใหญ่ แล้วมันจะทำลายสิ่งที่เราเก็บมาหรือหมดบางคนก็เจ๊งไปเลยเลิกเล่นไปเลยเพราะว่าในระหว่างทางเนี่ยเมื่อคุณ
อืม
success ก็คุณจะเริ่มติดใจเริ่มจะลงจะเล่นเฉพาะพวกนี้จับพวกนี้เป็นหลักเป็นหลักเป็นหลัก
อืม
แล้วมันก็จะปั่นอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆไงพอขึ้นไปถึงพีคเนี่ยมันจะตายตอนพีคเสมอ
ค่ะ
เพราะว่าคุณก็ผ่านมาเรื่อยถ้าคุณไม่ตายคุณก็รวยเลยแต่พอถึงพีคปุ๊บมันตกปุ๊บเนี่ยมันจะตายตอนนั้นแต่ต้องอันนี้ต้องยึดมั่นให้ได้
อืม ค่ะ
เพราะมิฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นนักเล่นหุ้นตลอดเวลาเราไม่ใช่นักลงทุนนะนักลงทุนต้องคิดแล้วก็ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าคุณเกิดโชคดีว่าเอ้ยเราไปถือหุ้นตัวนี้ไว้
อืม อืม ค่ะ
โดยบังเอิญนะหุ้นที่เขากำลัง corner กันอยู่นะก็ผมก็คิดว่าต้องขายคือยังไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อคุณอาจจะถือสักพักเนี่ยพอได้ถึงระดับหนึ่งนะผมก็คิดว่าขายไปเถอะ
อืม อืม
นะมันได้มาเยอะแล้ว
ค่ะ
นะแต่ไปหวังใหม่เดี๋ยวมันตกปุ๊บหายไปหมดเองใช่ไหม
อืม ค่ะอืม
แต่ว่าอันนี้พูดไปอย่างนั้นนะคนที่เขา enjoy มาแล้วเนี่ยยากที่จะเปลี่ยนใจนะจนกระทั่งเขาต้องประสบกับตัวเองไง
ค่ะอา อืมอืมๆ
พอประสบตัวเองก็จะรู้ก็อย่างน้อยก็เป็นบทเรียนนะว่าเฮ้ยผมก็เตือนแล้วแหละว่าไอ้พวกนี้มันไม่ยั่งยืนหรอกถึงเวลามันก็ไม่รอด
ค่ะ ค่ะ
นะก็แล้วแต่ครับแต่ในโอกาสนี้ก็อยากจะให้อวยพรนะ
อา ค่ะ
<laughs> อวยพรก็แบบว่าเนี่ยทำใจให้เรียกว่าเป็นสมาธิเป็นสติเป็นก็เรียกว่าเป็นคนที่ logical เสมอนะพยายามรักษาความคิดของเราเนี่ยให้มันอย่าถูกเยอะสเวอย่าถูกลากไปด้วยเหตุการณ์ปัจจัยที่มันแบบโอ้โหมันยากที่จะอดกลั้นนะยากที่จะอดกลั้นนะ
อืม ค่ะ อืมถูกต้องเลยค่ะ
อันนี้เป็นสำคัญครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับคำเตือนดีๆที่มาเตือนสตินักลงทุนกันส่งท้ายปีแบบนี้นะคะเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าแนวทางการลงทุนที่ถูกต้องในระยะยาวอย่างที่อาจารย์เคยได้ให้ข้อคิดไว้เนี่ยจริงๆแล้วเจ้ามือตัวจริงของราคาหุ้นเนี่ยก็คือปัจจัยพื้นฐานของกิจการนั่นเองท้ายที่สุดกลับมามองสักนิดนึงนะคะว่าหุ้นที่เรากำลังเลือกลงทุนอยู่เนี่ยเราศึกษาแล้วก็เข้าใจข้อมูลของกิจการรวมถึงเข้าใจเรื่องของการเติบโตมันมากน้อยขนาดไหนเราจะได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีแต่แรงยั่วยุนะคะการปรับตัวขึ้นเร็วๆแรงๆของราคามากมายอย่าลืมนะคะว่าเราอาจจะเห็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่มันปรับตัวขึ้นมาแต่อย่างที่อาจารย์บอกไว้ค่ะว่าเมื่อสถานการณ์ความเป็นจริงเปิดเผยและเมื่อทุกคนเห็นต่างกันมากขึ้นกว่านี้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอีกภาพหนึ่งที่ทุกคนอาจจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็เป็นได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับได้ครับ อืมอืม อืม ครับครับอืม ครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
นะ ที่สรุปไปก็ถูกต้องครับนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์สวัสดีปีใหม่นะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ